เดินหน้าถ่ายทำไปได้หลายตอนแล้วค่ะสำหรับละครบู๊ชาติพยัคฆ์คมนักเลง ที่งานนี้ได้พระนางราชินีและราชาสายบู๊เข้มหัสวีร์และฮาน่ามาเจอกันค่ะ โดยเรื่องนี้เข้มก็บอกว่าต่างจากละครบู๊ที่เคยเล่นมา เพราะต้องใช้ท่าบู๊ใหม่ๆและมีคาถาอาคมเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดก็มีการยกกองละครไปถ่ายทำที่จังหวัดกาญจนบุรี เรามีภาพบางส่วนมาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้โหเข้มถ่ายเองเลยเหรอ
และมาต่อกันที่เรื่องฟินๆของสายชิปเปอร์เข้มมุกกันบ้างค่ะ เมื่อเข้มลงรูปพร้อมแคปชั่นว่าท้องฟ้ามันเศร้าแท้ งานนี้แฟนคลับก็ไปโฟกัสที่รองเท้าที่เข้มใส่ค่ะ ซึ่งเหมือนกับที่มุกดาเคยใส่ไว้เลย
ซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่พ้นโดนแซวค่ะ ว่าเป็นรองเท้าคู่ เหมือนที่โดนแซวว่าเป็นรถคู่หรือเปล่าคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ